เผย10อันดับลายสักขลังมากที่สุด นิยมสักที่สุด พร้อมพุทธคุณที่คาดไม่ถึง หากพูดถึงเรื่องลายสัก ที่คนไทยมีความเชื่อ และนิยมมาช้านาน ก็คงหนีไม่พ้นลายสักยันต์ ที่หลายคนเชื่อว่า มีพุทธคุณแตกต่างกันไป ตามแต่ละลายแต่ละอักขระ ซึ่งวันนี้ ผมจะมาเปิดเผยรายละเอียด ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องสายสักยันต์ พร้อมทั้งจัดอันดับความขลังที่สุด ลายนิยมสักที่สุด มาให้ได้รับชมกันแล้วครับ อันดับที่ 10 ยันเก้ายอด ยันเก้ายอดเป็นยันที่มีพุทธคุณ ด้านคงกระพันชาตรี และเป็นที่นิยมในหมู่นักรบสมัยโบราณ โดยมักจะสักไว้ที่บริเวณท้ายทอย โดยเชื่อกันว่า ผู้ที่สักยันเก้ายอดนั้น จะคงกระพันชาตรี ฟันแทงไม่เข้า ซึ่งผู้ที่รับการสักยันต์เก้ายอดนั้น จะต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรม หมั่นทำบุญอยู่เสมอ อันดับที่ 9 ยันจิ้งจก ยันจิ้งจก หรือเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นจิ้งจกชั้นพรหม เป็นตัวแทนแห่งเสน่ห์ เมตตามหานิยม และเรียกทรัพย์ที่โด่งดังมาช้านาน ตำแหน่งที่สักนั้นไม่จำกัด มีลายของจิ้งจกมากมายหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกมหาโชค ด้วนมหาลาภ ตะขอเงินตะขอทอง และเกี้ยวทับทองดำเป็นต้น อันดับที่ 8 ยันคู่ชีวิต ยันคู่ชีวิต หรือยันอสีสันติ หรือพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธ เป็นยันที่มีพุทธคุณป้องกันศาสตราวุธทั้งปวง เชื่อกันว่า ถ้ามีแล้วชีวิตจะอยู่คง เป็นยันหนึ่งในตำราพิชัยสงคราม ที่ระบุไว้ว่า เป็นยันชั้นสูง หาค่าประมาณมิได้ อันดับที่ 7 ยันแปดทิศ ยันแปดทิศ หรือยันอิติปิโสแปดทิศ เป็นยันสารพัดป้องกัน108ที่ในอดีตผู้ต้องเดินทางเข้าป่า หรือพระธุดงค์ มักจะเขียนไว้ที่พื้นเสมอ เพื่อช่วยป้องกันสัตว์ร้าย หรือภูตผีปีศาจ ตลอดจนแคล้วคลาดจากอันตราย จึงเหมาะอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่ต้องเดินทางไกลอยู่เสมอ อันดับที่ 6 ยันโภคทรัพย์ เด่นทางด้านโภคทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมา มีไว้ไม่อดตาย ทำมาค้าขึ้น มีเมตตามหานิยม จึงเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ค้าขายและธุรกิจต่างๆโดยส่วนใหญ่ มักนิยมสักไว้ที่ท้ายทอยเช่นกันกับยันเก้ายอด อันดับที่ 5 ยันโสรสามงคล ยันโสรสามงคล ถือเป็นยันอันวิเศษสุด ยิ่งกว่ายันทั้งปวง ผู้สักมักจะสักยันนี้ไว้กลางหลัง ยันนี้ประกอบไปด้วยเลข3ชั้น ชั้นนอกลงด้วยเลข16ตัว รอบกลางลงด้วยเลข12ตัว ด้วยสูตรตรีนิสิงเห รอบในลงด้วยเลข6ตัว ด้วยสูตรจตุโร แล้วทำการลงอักขระเพื่อล้อมรอบยันทั้ง4ด้าน พร้อมว่าพระคาถาบารมี10ทัศ อันดับที่ 4 ยันเสือเหลียวหลัง ยันเสือเหลียวหลัง โดยทั่วไป ยันเสือคือยันแห่งมหาอำนาจ ตบะ เดชะ และคงกระพัน แต่ถ้าเป็นยันเสือเหลียวหลัง จะมีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมพ่วงมาด้วย จะเป็นเมตตาชนิดที่คนหันมาเหลียวมองเรา จะสักบริเวณแผ่นหลัง ค่อนมาทางด้านล่าง นอกจากจะมีความสวยงามโดดเด่นแล้ว ยังมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เพราะดาราฮอลลีวูดชื่อดัง แอนเจลิน่าโจลีได้เดินทางมาสักถึงเมืองไทย ยันเสือเหลียวหลังนี้เป็นเสือปางนารายณ์อวตาร ช่วยเรื่องเมตตามหานิยม ร้ายกลับกลายเป็นดี แก้ห่วงจุ้ยต่างๆ อันดับที่ 3 ยันนะสำเร็จ ยันนะสำเร็จ หรือยันนะมหาสำเร็จ เป็นยันที่นิยมนำมาสักบริเวณต้นคอแทนที่ยันเก้ายอด เพราะยันเก้ายอดมีอิทธิคุณทางมหาอุดที่อาจส่งผลให้อุดเงินไปด้วย ยันนะสำเร็จจึงเข้ามาแทน เพื่อช่วยเพิ่มเมตตาทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ กินไม่รู้สิ้น ช่วยเรื่องงานและโชคลาภโดยตรง อันดับที่ 2 ยันฉัตรเพชร ยันฉัตรเพชร เป็นยันที่มีลักษณะเป็นแถวเรียงลงมาแบบเดียวกันกับยัน5แถว แต่มีจุดเด่นเพิ่มขึ้นมา คือมีโครงตาข่ายเชื่อมกันระหว่างแถว โดยปกติทั่วไป นิยมสักยันฉัตรเพชรไว้ที่บริเวณไหล่ขวา ยันฉัตรเพชรนี้โดดเด่นเรื่องโชคลาภเงินทอง แก้ดวงชะตาตกต่ำและเสริมดวง ยันฉัตรเพชรค่ายกลนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานบริษัท ค้าขาย ผู้ที่มีบริวารเยอะ ลูกน้องเยอะ ยันนี้มีไว้เป็นตาข่ายครอบคลุม ป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆ จึงเรียกได้ว่า เป็นตาข่ายเพชร หรือฉัตรเพชรนั่นเอง อันดับที่ 1 ยัน5แถว ยัน5แถว ยันนี้เป็นยันที่อาจารย์หนูกันภัยคิดค้นขึ้นมาเอง เป็นที่นิยม เป็นที่รู้จักกันมาก เพราะแอนเจลิน่าโจลี่เดินทางมาสัก ทำให้คนในวงการบันเทิงของประเทศไทย และประชาชนทั่วไป เดินทางมาสักยันนี้กับอาจารย์หนูกันภัย อาจารย์หนูกันภัยได้คิดค้นมาจากวันประสูติตรัสรู้ และปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยแถวที่ 1 ช่วยแก้ห่วงจุ้ยที่อาศัย แถวที่ 2 หนุนดวงโดยตรง แถวที่ 3 กันคุณ กันการกระทำ แถวที่ 4 ช่วยเรื่องโชคลาภ ความสำเร็จ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แถวที่ 1 เป็นเมตตามหาเสน่ห์ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง